ขึ้นอย่างนี้
โอ
นี่นะเขาถึงบอกว่าคนเราต้อง
้
สามัคคีกันเข้าไว้
ใช่ครับ ดังนั้นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ก็ถือว่าเป็นเวลา
ที่
ที่เราจะควรที่จะตรวจสอบตัวเอง
ครับ
แล้วก็เตือนตัวเอง นะดังพระบาลีที่อาตมาหยิบยกขึ้นมาเป็นนิเขปบทนะเบื้องต้นว่า
ว่า
อัตนาโจทยตานังเป็นต้น
ครับ
ก็แปลเป็นใจความว่าจงเตือนตนด้วยตนเอง
ครับ
จงพิจารณาตรวจสอบตนเองด้วยตนเอง
ครับ
ก็คือให้เราเนี่ยเอาตัวของเราเนี่ยมามองตัวเรา
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่ตรวจสอบตัวเอง ไม่เตือนตัวเองใครเขาจะมาเตือนเรา ใครจะมารู้จักเราดีเท่ากับตัวเรา
ครับ
คนที่ใกล้ชิดเราเนี่ยเขาก็มีเรื่องที่จะต้องใส่ใจสนใจก็คือตัวของเขานั่นแหละ
แน่นอน
เราเองเท่านั้นที่จะรู้ว่าอะไรเป็นจุดเด่นในตัวเรา
ครับ
อะไรที่เป็นจุดด้อยที่เราจะต้องกำจัด ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจุดเด่นจุดด้อยในรอบปีที่ผ่านมา
ได้
เราก็จะได้จำกัดจุดด้อยเสริมจุดเด่น ก็ด้วยการพิจารณาตรวจสอบว่าอะไรดี อะไรไม่ดีในตัวเรา เราก็ต้องเตือนตนอยู่เสมอ
ดังมีคำที่ว่าอยู่
ว่ายังไง
ท่านพูดไว้ถูกต้อง ตนของตนเตือนตนให้พ้นผิด
ครับ
ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน
ครับ
อย่าแชร์เชือนเตือนตนให้พ้นภัย
ครับผม
โอ้มันมีนะอันเนี้ย
ฉะนั้นในช่วงก่อนจะสิ้นปีนี้ก็ให้ญาติโยมใช้ใบหน้าที่มองไปข้างหลัง
ครับ
เตือนตัวของเราเอง แล้วก็ให้ใช้ใบหน้าที่มองไปข้างหน้าวางแผนสำหรับอนาคต
ครับ
แต่ว่าการวางแผนสำหรับอนาคตก็คือปีหน้าที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ก็ให้เราวางให้ตรงกับจุดเด่นของเรา อย่าไปทำตรงจุดด้อย
ครับ
ปีหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรดีเราก็ต้องวางแผนกันเอาไว้ก่อน
ครับ
อย่าไปวางแผนในสิ่งที่ตัวเองเนี่ย